เสื้อผ้าสวยๆ ใส่แล้วนานไปแล้วเขาก็เบื่อ เบื่อแล้วก็ถอดทิ้งไว้ เหมือนของไม่มีราคา จะซื้อมาแพงสักแค่ไหน เมื่อหมดใจมันก็ไร้ค่า ให้ซาเล้งเขามา ตีราคา กลายเป็นสินค้ามือสอง เมื่อยามรักกันใหม่ๆ อะไรอะไรก็ดูดี ตรงนั้นตรงนี้ก็ดูน่ารักน่ามอง ทั้งรักทั้งห่วง ทั้งห่วงแหน อยากได้ครอบครอง แต่พอได้เป็นเจ้าของ ได้ไม่นาน กลับกลายเป็นคนละคน เธอไม่เคยมีใจ ไม่เคยชอบอะไรจริงจังสักอย่าง ใช้แล้วเบื่อแล้ว เธอก็ทิ้งขว้าง อย่างไม่มีเหตุผล ไม่เคยนึกถึงหัวใจ ทำเหมือนฉันไม่มีตัวตน เบื่อแล้วเธอก็โยน ทิ้งให้เป็นของเก่า คนนะไม่ใช่สิ่งของ เสื้อผ้ามือสอง เมื่อมันไม่สวย ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่า อย่าเอาไปเทียบกับคนอื่นเขา มีแล้วเมื่ออยากได้ใหม่ จะทิ้งง่ายๆ เหมือนเป็นของเก่า พบคนใหม่แล้วจะทิ้งเรา มันไม่ง่าย จำไว้อย่าทำ เธอไม่เคยมีใจ ไม่เคยชอบอะไรจริงจังสักอย่าง ใช้แล้วเบื่อแล้ว เธอก็ทิ้งขว้าง อย่างไม่มีเหตุผล ไม่เคยนึกถึงหัวใจ ทำเหมือนฉันไม่มีตัวตน เบื่อแล้วเธอก็โยน ทิ้งให้เป็นของเก่า คนนะไม่ใช่สิ่งของ เสื้อผ้ามือสอง เมื่อมันไม่สวย ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่า อย่าเอาไปเทียบกับคนอื่นเขา มีแล้วเมื่ออยากได้ใหม่ จะทิ้งง่ายๆ เหมือนเป็นของเก่า พบคนใหม่ แล้วจะทิ้งเรา มันไม่ง่าย จำไว้อย่าทำ